สวัสดีจ้า นาวาแฟมิลี่จ้ามื้อนี้สิพามาเอาข้าวให้ไก่นะจ๊ะ เลี้ยงไก่อยู่บ้านสวน ไก่ผสมนะคะไก่แจ้กับไก่ป่า ไปใส่เบิดบุญนี่คือเหลือหน่อยแถวบุ หมากัดตายไปหลายเนาะจ้ะ เสียงขันอยู่ไกลๆมันบ่ทันมา ไก่สวยงามมันเลี้ยงไว้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ขายบ่ได้หยังดอก กินก็บ่ได้กินเด้อค่ะบ่ได้ขาเอาไปขากินนะคะเลี้ยงไว้จังซี่ล่ะค่ะ ไว้เบิ่ง หลายเนาะจ้ะหลายอีหลี ไปทางใดหมดบุนี่ เหลือจากหมากัดนี่เลยหมาเขาเข้าได้ ล้อมรั้วไว้ก็บ่อยู่พี่น้องหมาเขาเข้ามา ไก่เลี้ยงไว้สวยงามนะจ๊ะเนาะ เป็นไก่แจ้ค่ะ ไก่แจ้เอามาเลี้ยงไว้ค่ะพอดี มันมีไก่ป่าอยู่แถวนี้นะจ๊ะมาผสม เป็นไก่แจ้ไก่ป่าผสมเป็นลูกผสมนะ อันนี้ก็อยู่บ้านสวนอีกหลังหนึ่งนะจ๊ะ ที่เป็นข้างในก็จะเป็นเลี้ยงกุ้งนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะเบิ่งกุ้งข้างในเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเลี้ยงกุ้งนะจ๊ะเนาะ กุ้งกล้ามแดงจ้ะ เลี้ยงในบ่อในอ่าง มาทำทำมากก็จังเอาหัวอาหารให้เขา บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะจ้ะเนาะ ใส่ออกน้ำจ้ะ บ่ซั้นเขาก็สิตายเนาะ อยู่ทางพุ้นค่ะก็จะเป็น อ่า บ่อ พ่อแม่พันธุ์นะคะเนาะ ออกลูก มากับปล่อยนี่ เห็นบ่จ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะคือกุ้งกล้ามแดงนะคะเนาะ ที่เลี้ยงอยู่ จ้ะ กินหัวอาหารนี่ เอาสไลด์เขากินนะจ๊ะเนาะ ออกลูกออกแม่ ผสมกันหมดแล้วไม่ได้คัดเลยช่วงหลังๆมาเนี่ยค่ะ กินหัวอาหารเนาะจ๊ะ มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่เลยค่ะ ผสมกันไปหมดแล้วค่ะเพราะว่าบ่ได้มีเวลาออกมาคัด ทำความสะอาดเลย อันนี้คือบ่อ อ่าเลี้ยงกุ้งนะจ๊ะเนาะ กุ้งกล้ามแดงจ้ะ เบิ่ง อันนี้ก็ แม่ไข่มันนะจ๊ะเนาะจับมาใส่ไว้ในนี่ นี่ก็จะเป็นลูกน้อยลูกโตแล้วล่ะค่ะ มาแยกออกมามากินได้หนึ่งนะจ๊ะเนาะ ไก่ เริ่มมาหลายแล้วค่ะ นั่นจ้ะเนาะ จะขึ้นนอนบนต้นค่ะต้นมะม่วง ยามแลงมาเขาจะขึ้นนอนบนต้นไม้แล้วจ้ะเฮ็ดต้นไม้ไว้เขาบ่ได้ฟันต้นไม้ลงก็ให้เขาขึ้นไปนอน เพราะว่าอยู่ในคอกอ่ะหมาเขามากัดเนาะจ้ะเนาะหมาไทบ้านข้างๆจ้ะเพราะว่าของเฮามันจะอยู่ติดทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะ บ้านสวนหลังนี้ก็จะอยู่ติดทุ่งนา จ้ะ มีหลายหลัง <laughs> บ้านสวน หมาพอหมามากัดมันหนีบ่ได้เลยค่ะถ้าเอาไว้ในคอกนี่ค่ะก็เห็ดคอกนะคะเนาะหมามันกัดขาดหมดพวกตะข่ายพวกนี้ ก็เลย ปล่อยเลยค่ะให้เขาอาศัยนอนอยู่ที่ต้นไม้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่บนต้นไม้หมาสิเอาเขาบ่ได้ค่ะ เพราะไก่พวกนี้มันจะบินสูงนะจ๊ะเนาะ บ่เขาบ่ทันได้เข้ามาหลายค่ะอยู่ข้างๆอ้อมๆนู้น เต็มอยู่ ได้ยินเสียงรถ เจ้าของมานี่สิแล่นมารอเลยมาตัว นี่อันนี้กำลังกลับขึ้นมาจาก หน้าเนาะจ้ะเนาะ ไปหากินเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีเขามีหยังข้างๆที่เขาเกี่ยวแล้วนะจ๊ะเนาะเม็ดเขามีหยังก็จะร่วงอยู่ เดินตามมาทำไมลูกมันไม่กินข้าว เนาะบ้านนอกบ้านนาเฮายัง กับ ไก่แบบนี้ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง แต่เห็นเขา ใช้ชีวิตของเขา ทำมาหากินตามภาษาไก่เอ้ยคือว่าล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะยังได้กระฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องนาวาแฟมิลี่ให้น้ำจ้าสวัสดีจ้า